อยู่ที่
marasca เขาใหญ่ค่ะ
marasca เขาใหญ่ค่ะ ห้องพักแบบ
Camper เต็นท์ครับ
camper เต็นท์ค่ะ นี่เลยเชิญชม
ครับมาชมห้องกันเลยครับนี่เป็นห้องอะไรครับ ห้องรับรอง
ห้อง
นี่ห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่น
นะครับ นี่เลยมีอะไรบ้าง
มีแอร์นะคะ ทีวีจอใหญ่ มีกล้องดูดาวด้วยนะคะ ลำโพง Marshall แล้วก็มีอะไรครับ นี่ เค้ก anniversary ป๊าป๊ากับมาม่าค่ะ
เย้ครบรอบปีที่ 18 ครับ
18 ปีแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามา
นี
ฉลอง่กันเลยครับ เย้ เย้ เราอยู่ที่ marasca เขาใหญ่กันครับ สวยงามมากเลยครับ แคมปิ้ง เอ็ม
อ่ะบัส
เรากินอะไรครับ
หมูกระทะครับ
หมากระทุ
มีกะทิ
หมูกระทะ หมูกระทะมื้อเย็นวันนี้ค่ะ
ว้าว น่ากินมากๆเลยครับ มีน้ำจิ้ม
เดี๋ยวเตรียมพร้อมแล้วครับ
เซ็ตเท่าไหร่คะเนี่ยหมูกระทะมื้อนี้
1,300กว่าบาท1,300กว่าบาทครับ
มีน้ำจิ้มให้เลือก4น้ำจิ้มเลยนะครับ
ว้าว ชอบอันเนี้ยใครเนี่ยถืออะไรเนี่ย ว้าว
แป๊บนึงครับ
โอเค โอ้โห ตลกอะเอม โอเค
โอเค
ไปทานข้าวกันนะ
เอาเลยครับ ล้างมือก่อนครับ
ทำรายการ
ปิ้งแมสเมลโล่
มัชเมลโล่
มัชเมลโล
แต่ตอน่นี้มันดู
หลังจากปาร์ตี้หมูกระทะก็จะเป็น ปาร์ตี้มัชเมลโล่แทนนะคะ เขาให้ใส่กับอะไรเนี่ย มี แครกเกอร์แล้วก็ช็อกโกแลตมาด้วยนะ
นี่เลยตัวขอดูวิวฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้สวย
อาหารเช้า
วิวแบบนี้เลย
ค่ะเอ็มอันนี้ไหมล่ะโอ้ยเอ็มด้วยอ่ะ
มา